เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนเช้าวันนี้เรามาสำรวจดูตามสภาพ สภาพที่สวนของเรานะครับ สวนทุเรียนหลังบ้านเนี่ย หลังจากที่ได้รับฝนตกมาเมื่อวันที่ ห้า และวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา วันนี้คือวันที่เก้าเนี่ยปรากฏว่าสภาพบรรยากาศทั่วไปนี่สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ จากการที่ตรงนี้นะครับไม่ได้ฝนไม่ได้รับฝนตกมา สี่สิบ กว่าวันนะครับเพิ่งได้ฝนนะครับ ตอนเช้ามาก็รู้สึกว่าสภาพใบสภาพ กิ่งหรือว่าสภาพต้นเขาดูสดชื่นขึ้นมาเยอะนี่ครับ ใบชุดนี้ถือว่าเป็นใบชุดที่หนึ่งนะครับ เขาแตกออกมาประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้มาถึงเดือนเมษาแล้วใบเหล่านี้เขาก็เริ่มที่จะแก่ เราสังเป็นที่น่าสังเกตนะครับ ใบชุดที่เกิดขึ้นมาในช่วงเดือนกุมภามีนาอาจจะเป็นใบไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยโตนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศเขาร้อนจนเกินไปยอดใหม่ใบใหม่ที่เขาเกิดมาเนี่ย ไม่ค่อยจะใหญ่ไม่ค่อยจะโตนะครับ เขาปรับให้ เข้ากับสภาพบรรยากาศและอุณหภูมิ แต่ว่าใบชุดหลังนะครับ ใบชุดที่เขาจะแตกออกคือใบรุ่นน้องต่อไปนี้ อาจะแตกออกมาก็ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเป็นต้นไป ใบชุดนั้น เท่าที่เราสังเกตมาหลายปีใบที่แตกมาในชุดนั้นจะใหญ่กว่าชุดนี้นะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าสภาพอากาศนั้นเริ่มมีความเอื้อ คืออากาศไม่ร้อนจนเกินไปยอดชุดใหม่ที่เกิดมานั้นก็จะใหญ่กว่าอวบกว่า ในขณะเดียวกันต้นนี้ที่เรามองดูแล้วนี่ใบแขนงของเขาเยอะรกเต็มไปหมด เราก็ยังไม่ได้แต่งออกนะครับ การที่เราจะแต่งแขนงเหล่านี้นะครับ เราก็จะรอให้เขาแก่เขียวเข้ม หรือรอให้มีการแตกยอดอ่อนออกมาแล้วนะครับ แขนงชุดเหล่านี้ที่เห็นรกๆเราค่อยแต่งออกมันก็จะไปบรรจบกับช่วง ฤดูต้นฤดูฝนพอดีนะครับ เราก็จะแต่งให้โล่งนะครับ แต่ว่าการแต่งแขนง ในแนวคิดหรือว่าตามสไตล์สวนของเรานั้นเราจะแต่งต่อเมื่อใบแขนงเหล่านี้เขาแก่เขียวเข้มเขาทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่ก่อนเราถึงจะทำการแต่ง ปีนี้คาดว่าต้นนี้นะครับจะได้มีการแต่งแขนงประมาณสองครั้งนะครับ อาอายุของเขาก็หกปีแล้วครับ ปีที่แล้วแขวนไว้เจ็ดลูก ปีนี้ไม่ออกลูกนะครับ เนื่องจากว่าสภาพต้นโทรมเราก็เลย ตั้งใจบำรุงทางดินนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยหมัก น้ำหมักแล้วก็ถ้าหากว่าจะใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้นะครับ เราจะบำรุงใบชุดหนึ่งชุดสองชุดสามให้เต็มที่เลยครับ ปีนี้เพื่อที่จะให้เขาออกดอกในเดือนธันวาคมปี หกแปดนี้ให้ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ